ทีนี้ไปดูกิจกรรมของน้องๆนะครับที่จังหวัดยะลานะครับโรงเรียนอนุบาลยะลาครับสวมชุดไทยย้อนยุคเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติครับ โรงเรียนอนุบาลยะลาครับจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาตินะครับโดยให้นักเรียนทั้งชายและหญิงทุกระดับชั้นกว่า 1,800 คน สวมใส่ชุดไทยครับเพื่อเข้ากับบรรยากาศการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย ซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองต่างก็ได้แต่งกายให้ลูกๆด้วยชุดไทยสีสันสวยงามอย่างที่เห็นนี่นะครับ โดยเด็กๆก็ตื่นเต้นดีใจครับที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นอกจากนี้ผู้บริหารคณะครูบุคลากรทุกคน ต่างก็แต่งกายด้วยชุดไทยร่วมกับเด็กนักเรียนด้วยเช่นกันนะครับ โดยโรงเรียนก็จัดกิจกรรมทั้งหมด 13 ฐานด้วยกัน เช่นฐานคำคม ฐานเล่านิทาน ฐานคาราโอเกะ ฐานนาวากาชาด ฐานสื่อสร้างสรรค์ ฐานปริศนาคำทาย ฐานศิลป์สร้างสรรค์ ฐานการเล่นไทย ฐานขนมไทย ฐานรักการอ่าน และก็ฐานพระมหากษัตริย์ไทยครับ
เห็นแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสีสันวันภาษาไทยจริงๆนะครับสำหรับวันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันที่
ครับ
29 กรกฎาคมของทุกปีนะครับโรงเรียนอนุบาลยะลาก็ได้มีการกระตุ้นและก็ปลุกจิตสำนึกให้นักเรียนได้ตระหนักถึงคุณค่าและก็ความสำคัญของภาษาไทยจึงได้มีการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยขึ้นเพื่ออนุรักษ์ภาษาไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์และเป็นสมบัติวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติให้คงอยู่ตลอดไปนะครับตลอดจนเป็นการเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการใช้ภาษาเป็นการยกระดับมาตรฐานการเรียนการสอนภาษาไทยในสถานศึกษาทุกระดับให้มีผลสัมฤทธิ์ที่ดียิ่งขึ้นด้วย
นี่ก็เห็นบรรยากาศก็น้องๆมีกิจกรรมให้ร่วมมากมายนะครับก็ร่วมกันแต่งชุดไทยนอกเหนือจะเป็นการอนุรักษ์ภาษาไทยแล้วน้องๆเองก็จะได้มีกิจกรรมที่สามารถกล้าแสดงออกได้ด้วยนะครับ